สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะเนาะที่นาคจับชุดไว้แล้วนะคะ ก็ลงทุกงวดนะคะ แล้วก็จะเอาเลขเด่นเลขชนนะคะ ที่ชนกันหลายๆสูตรนะคะ ที่นาคทำลงก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเข้ามาจับหลักในนี้นะคะ อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ เลขจะเข้าเลขจะหลุดนะคะพี่ทุกอย่างคือสูตรนะคะ ไม่ใช่ตัวเลขที่ชอบนะ เลขจะเข้าจะหลุดก็คือทุกอย่างก็คือสูตรนะคะ น่าจะใช้ชุดนี้นะคะ น่าจะใช้ชุดนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นตัวเลขชนนะคะพี่ เป็นตัวเลขชนตรงนี้นะคะ ห้ากับสี่ ห้ากับสี่นะคะ สี่ อ่า สี่ติดดับนะคะ สี่ติดดับนะคะ สี่ติดดับนะคะพี่ น่าจะใช้เลขห้าแค่หลักเดียวนะคะเนาะ ถ้าหลักชนตรงนี้นะคะ ก็คือมันมานะคะ ตัวเลขน่าคิดว่ามันก็ไม่น่าจะไกลจากตรงนี้นะคะ น่าก็จะใช้แค่หลักห้านะคะพี่ ห้าก็จะมี มีอันไหนมั่งที่เลขห้านะคะ เราก็ดู อ่า ห้ามันก็จะมีแค่นี้นะคะพี่ อ่า อันนี้ติดดับนะ อันนี้หก สี่กับหกนะคะ อันนี้คือติดดับนะคะ อันนี้ก็คือติดดับ อันนี้ติดดับนะคะ อันนี้ก็ติดดับ อันนี้ติดดับ อันนี้ติดดับคู่ อันนี้ก็ติดดับนะคะ อันนี้ก็ติดดับ อันนี้ก็ติดดับ ถ้าเด่นมานะคะ ถ้าเนี้ยคือเด่นมา อันนี้สี่นะคะ สี่ ดับสี่กับหก สี่ไปแล้วก็เหลือห้านะคะ ตัวเลขมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะพี่ อันนี้คือคือรอบในนะ รอบในนี้ก็หมายถึงว่าเนี่ยตามที่หน้าขีดไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าเลขมันนี่ไปไหนมันก็จะอยู่ในในล็อกในแบบนี้นะคะ อย่างงวดที่แล้วนะคะ ก็คือจับล็อกไม่ได้นะคะ งวดที่แล้ว ในล็อกเนี่ยเข้านะคะ งวดที่แล้วเพื่อนๆพี่ไปย้อนดูคลิป แต่มันจับล็อกไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวเลขนะคะ ตัวเลขเนี่ยที่นาคชนออกมาเนี่ย คือมันอยู่ แล้วตัวเลขที่นาคเอามาจับเนี่ย คือมันก็จะมีแค่นี้นะคะพี่เนี่ย หลักห้าก็จะมีอะไร อันนี้ห้าหกติดดับนะคะ มันก็จะเหลือห้าเก้า ห้าแปด ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าเจ็ด อันที่หน้าขีดไว้ข้างๆนี่คือติดดับนะคะ อันนี้คือดับนะคะพี่ ดับสี่ ดับสี่ แล้วก็ดับหก เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว อ่ะ เห็นไหม อ่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะพี่ดับสี่กับดับหก นาคใช้ล็อกนี้จับชุดนะคะแต่ถ้าตรงนี้หลุด คือในนี้ก็ไม่ได้นะคะพี่หรือใครที่มีหลักเลขประจำใจของตัวเองนะคะก็คือเข้าตัดได้เลยนะคะพี่แค่นั้น หลักการง่ายๆในการทำตัวเลข ถ้าเราจะเน้นบนเน้นล่างก็คือแบบนี้นะคะตั้งออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่ชุดนี้ถามว่าตัวเลขมาจากไหนนะคะชุดนี้คือ อ่าตัวเลขน่าจะมาจากเจ็ดสูตรหรือเปล่าเดี๋ยว ใช่ไหม อ่าน่าจะใช่น่าจะใช่ใช่ค่ะ เนี่ย มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะพี่ เดี๋ยวหน้าให้ดูงวดที่แล้วดีกว่าใช่ไหมออกได้ไหม งวดที่แล้วนะคะ สองแปด แต่หลักที่นาคเอาเข้าไปจับแต่คือมันหลุดนะใช่แต่คือในล็อกมันได้นะคะหลักเลขที่มันเหลือนะคะงวดที่แล้วมันมันเหลือเลขอะไรอ่ะนาคก็จำไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆอ่ะเหลือศูนย์ศูนย์กับหนึ่งใช่ไหม ศูนย์กับหนึ่งหรือว่ายังไง เนาะงวดที่แล้วเนาะและทีเนี้ยคือมันชนสองนะคะแต่ทีนี้ว่านาคไม่ได้จับสองเข้าไปด้วยมันก็เลยไม่ได้นะคะพี่งวดที่แล้วคือหลุดแต่งวดนี้ก็แค่นี้นะคะก็เพราะว่า อ่าอันนี้ก็คือทำตามนี้นะคะตัดล็อกตามนี้แต่ถ้าล็อกในนี้หลุดก็ อันนี้ก็คือหลุด แต่ถ้าห้ามันมามันก็คืออยู่ตรงนี้นะคะพี่แค่นั้นนะคะ ส่วนใครมีเลขแบบ ไหนของ